วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งสายคิกดาวน์เกียร์ออโต้ในเครื่องบล็อก สี่ เอ ห้า เอ นะครับ อ่าคำว่าเกียร์สายเนี่ยก็คือสายคิกดาวน์จะเป็นเส้นนี้ติดอยู่กับตัวชุดลิ้นปีกผีเสื้อเนี่ยนะครับ พอเวลาเร่งปุ๊บมันจะสายสลิงด้านฝั่งทางขวาเนี่ยมันจะวิ่งตามไปด้วย ถ้าเราตั้งตึงเกินไปเกียร์มันจะเปลี่ยนช้า หมายความว่าสมมุติว่าเกียร์เคยเปลี่ยนรอบพันแปดพออันเนี้ยมันตึงมากๆใช่ไหมครับ รถมันก็นึกว่าคิกดาวน์อยู่ มันก็จะลาก สองพัน สามพัน ไม่ยอมเปลี่ยน อีกอันนึงถ้าหย่อนเกินไปเนี่ยเกียร์จะเปลี่ยนเร็ว ก็คือปกติพันแปดก็จะเหลือพันห้าแล้วรถมันจะไม่มีแรง อ่า วิธีตั้งง่ายมากคือมี อันนี้เบอร์สิบสี่นะครับ ไข อันเนี้ยมันก็ตั้งเหมือนกับสายคันเร่งทั่วไป อันนี้ไขตั้งเข้าตั้งออก แล้วก็หมุนด้านหน้านะครับ แล้วระยะไหนล่ะ คือระยะที่ควรจะตั้ง อันนี้คือ standard นะครับ เห็นชัดว่านี่ มันจะยื่นออกมาอยู่ประมาณ ตามคู่มือนะครับ เขาบอกว่าตั้งสายก็คือระหว่างตุ้มกับตรงคอตรงเนี้ย ศูนย์จุดแปด มิลถึง หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ แล้วก็ใช้ฟิลเลอร์เกจวัด อ่า ของผมเนี่ยใช้ฟิลเลอร์ก็คือ สาม เบอร์นี้มันติดกันอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด สามอัน แล้วก็บีบรวมอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัด ปึ๊บ อ่า เนี่ยของผมพอดีเลย ก็คือ หนึ่งจุดห้า มิล เกียร์มันจะกระชับหน่อย เวลากดนิดเดียวมันก็คิกดาวน์ให้แหละ แล้วก็ตั้งให้มันอยู่ตามระยะที่เราจะเอานะครับ อย่าตั้งเยอะเกิน ไม่งั้นมันจะใช้งานยาก วิธีตั้งก็คือไข แล้วเนี่ยเราก็อันนี้อ่อน อ่า อันนี้คือให้สายมันถอยนะครับ หมุนทางนี้ อันนี้ให้สายมันตึง วิธีการมีแค่นี้ครับ เนี่ยเสร็จแล้ว